สวัสดีค่ะอาจารย์เบลล่านะคะอาจารย์เบลล่ามหากาลีนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษอาจารย์ได้มาเป็นพิธีกร แล้วก็มาเป็นล่าม แล้วก็ถือว่ามาร่วมทำพิธีกับรินโปเช่แล้วก็คณะกูรูจาก ประเทศหลายประเทศมาก
อ๋อครับผม
ทั้งภูฏานฮ่องกงไต้หวันจีน รวมไปถึงแบบทิเบต มาอยู่กันตรงนี้นะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับ
ช่างภาพสุพรรณครับผม
โอ้เลิศอ่ะงานดีมากพูดเลย งานดีถ่ายภาพสวย เก็บมุมดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานเขากันว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่างานนี้เป็นงานระดับอย่าบอกว่าระดับประเทศระดับโลกเลย เพราะว่าทุกท่านบินมาจาก หลายประเทศมากมาเลเซียก็มีนะคะ แล้วก็มีจาก UK ด้วยจากสหราชอาณาจักรอังกฤษมาด้วยกันวันนี้
ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูผลงานกันค่ะแล้ววันที่ 5 ด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวไปติดตามนะครับใน I OIL Channel ครับช่างภาพสุพรรณครับผมบ๊ายบายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะฝากด้วยค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ช่างภาพสุพรรณนะครับจะพามา ถ่ายรูปนะครับ กับริมโปเชนะครับแล้วก็ ของต่างประเทศนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับวันนี้เขาจ้างผมมาถ่ายรูปผมมาถ่ายนั่นเองผมอยู่เขื่อนกระเสียวนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากนะครับ ฝากติดตามคลิปไปด้วยนะครับไป
อันนี้หมายถึงการมีชีวิต อยู่รอด
This is fire.
อันนี้หมายถึงธาตุไฟ
If you don't have fires, then it's no
ถ้าไม่มีไฟก็จะไม่มีชีวิตไม่มีชีพจร
And also this is wind.
อันนี้หมายถึงลม
This reason this is usually we use a great finger and
เบลล่านะคะ วันนี้อาจารย์ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับเกียรติให้มาสัมภาษณ์บุคคลสำคัญระดับโลกเลยก็ว่าได้นะคะท่านนั้นก็คือ H.H. Rinpoche ค่ะ สวัสดีค่ะ
Oh,
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ท่าน H.H. Rinpoche จะมาเป็นประธานในการจัดงานที่สำคัญในครั้งนี้ถือว่าเป็นงานที่จะมาร์คประวัติศาสตร์ของ การนับถือนะคะความศรัทธาความเชื่อของพุทธนะคะไม่ว่าจะเป็นนิกายวัชรยานมหายานแล้วก็มีความเชื่อหลาย ๆ อย่างที่เราจะจัดกันอยู่ตรงนี้ที่สุพรรณบุรีดอนเจดีย์นะคะ โดยอาจารย์กาวิน แล้วก็ท่านรินโปเช่เป็นผู้นำหลักนะคะ ขออนุญาตท่านรินโปเช่นะคะ So may you please introduce yourself and introduce everyone join.
ค่ะ
ལྷོ་དུ་རྒྱལ་བ་ཀུན་གྱི་ཡེ་ཤེས་སྐུ་དཔལ་ལྡན་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་པདྨ་ཅན་འཇམ་དཔལ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་གསོལ་བ་འདེབས།
Wishes really hopefully change in this world.
ค่ะ ค่ะ
Thank you.
ค่ะก็ขอบพระคุณที่ให้ฉายาเพิ่มในฝั่งของทิเบตด้วยนะคะเบลล่าดามาตาราก็หมายถึงพระแม่ตาราด้วยนะคะ เอาละค่ะ So could you tell us what is going on on the 5th ค่ะ On the event, what is going on in the morning, what we will do?
Oh yeah. Yeah, this usually is a good times we try to Tibetan tradition and Bhutanese tradition do all the maybe it's 12 hours do meditations,
อือฮึ
but we timetable already is their mornings Tara meditations, offering smoke puja things.
อือฮึ
We together this 5th of March.
อืม
You mean this one, yeah?
ค่ะ
And also this secondly is we doing the Guru Rinpoche's meditation,
อือฮึ
and then after lunch times a little bit rest is.
อือฮึ
Then afternoon is Guru Rinpoche Padma Gyalpo is White Lotus King is empowerment
อือฮึ
and water transformation and teaching and teaching.
อืม
Then and the rest do meditations, maybe it's King Kesa dancing or something we do,
ว้าว ค่ะ
and singing and trying some lamas singing,
Oh yeah?
long life prayers for,
Oh, singing is a kind of chanting also?
yeah, just like singing and mantras.
Oh, oh, nice.
Then evenings, darkness, then this time so curriculum, and especially is powerful Tara or red Tara,
Mm-hmm. Sure.
fire puja
อื
for everyone.
ม อืม
Then everything done is auspicious puja, dedication. Then is all the puja done, especially long life to him, and we do ceremony for him.
Mm-hmm.
Incarnation of Vajra, I have great student, three things, Namkha Drakpa, Vajra Drakpa, Jang Drakpa. So then this is Vajra Drakpa, and he also tried to use Buddha Dharma and here. No only says this is a Buddhism, all the traditions we together, women's love meaningful. We try this short.
Mm. So like the celebration for him to uplift
Yeah.
his position in the being the guru also.
Yeah. Yeah, and the future as he take care of these lineages, our
Mm-hmm, mm-hmm.
lineages, and also part the of this we together, West and Asia
อ่า
together as we talent really Buddha Dharma activities
ค่ะ
grow up.
ค่ะ So สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในงานในวันนั้นนะคะแน่นอนว่าในช่วงกลางวันก็จะเป็นการจัดการปูจาหรือว่าการสวดมนต์การ chanting นะคะในรูปแบบของทั้งทิเบตภูฏานแล้วก็เป็นพุทธวัชรยานหินยานทุกอย่างประกอบกันนะคะทุกคนจะมีโอกาสที่จะได้
Hello guys.
ลองทดลองการนั่งสมาธิการทำสมาธิในหลากหลายรูปแบบนะคะและแน่นอนว่าก็เป็นการที่จะ celebrate เราจะมาร่วมกันเฉลิมฉลองในการที่อาจารย์กาวินนะคะได้ สร้างสถานที่แห่งนี้ ในอนาคตจะเป็น Place of Harmony เป็นสถานที่ที่ทุกคนจะได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมในหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนอย่างเบลล่าก็เป็นฮินดูพุทธเนาะก็สามารถมาตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือทุกคนมีความยินดีนะคะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เรามาร่วมแสดงมุทิตาจิต มาร่วมอนุโมทนาร่วมกันในสิ่งที่จะเป็นความมงคลที่จะเกิดขึ้น ก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมแบบสวดมนต์สวดมันตราแบบที่ไม่น่าเบื่อแน่นอน เพราะว่าจะมีactivity ที่ทุกคนไม่เคยเห็น อย่างในตอนช่วงเย็นนะคะ ที่เป็นไฮไลท์เลยจะมีการจัดพิธีบูชาไฟ ซึ่งเป็นการถวายเครื่องบูชาการสวดบูชา เพื่อจะส่งการบูชานี้ไปถึงพระผู้เป็นเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ที่อยู่เบื้องบนนะคะ ถือว่าทุกคนจะได้มาและจะได้สัมผัสได้เห็นแล้วก็ได้ซึมซับประสบการณ์แบบที่แปลกใหม่อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็แน่นอนได้ใกล้ชิดกับเรียกได้ว่านะคะพระคุณเจ้าหรือว่าเป็นสมเด็จเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะในด้านนี้อย่างใกล้ชิด ถึงว่าวันนี้วันเดียวทุกคนไม่ต้องไปถึงแบบต่างประเทศไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไปเลย แต่ว่ามาแค่นะคะสุพรรณบุรีที่ดอนเจดีย์ตรงนี้ก็จะได้พบปะได้พูดคุยกับทุกท่านอย่างแน่นอน ถือเป็นความร่วมมือทั้งทางจาก Western เนาะฝั่งตะวันตก แล้วก็ทาง Eastern คือฝั่งตะวันออก ซึ่งเราจะมีbase อยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ ในเมืองไทยนี้เราจะเป็นศูนย์รวมนะคะ ก็มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันดีกว่านะคะ ทุกคนคะแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันวันที่ 5 นะคะ ที่จะถึงนี้ค่ะ
Yeah.
5 มีนาค่ะ
Yes, and also it's Malaysia
ค่ะ
and Taiwan and Hong Kong.
ค่ะ
My student coming here.
ค่ะ
Where he says great heart, very good think and future do school
ค่ะ
and hospitals and do something here is orphanage, tickets.
In the future,
Huh?
that's the plan.
Yeah, this all together.
Wow.
This is his wish. Isn't here very poor people sometimes no go hospital difficult and orphanage and school. This all together. This region, his motivation and his heart, very great things. And also 2000 Bhutan, they have tried to really take care of religions and the young generation. It's very important. This is a meeting ever group together.
Also, this place
This is first time.
maybe the foundation that we could help this kind of way in the future.
Yeah. Yeah, hope this country here. And this reason we choose land here.
Okay. Oh, that's why.
Yeah, this village.
Okay. So อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่เลือกสถานที่แห่งนี้นะคะ เพราะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอย่างที่ในภูฏานเนี่ยเราก็มีการช่วยเหลือการดูแลเรื่องเด็กเรื่องทรัพยากรบุคคลอยู่แล้วนะคะ ที่ตรงนี้ในการที่เราเลือกตรงนี้มาเนี่ยอนาคตนะคะ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้าก็ดี คนที่ด้อยโอกาสก็ดีนะคะ นอกเหนือไปจากการที่ได้ศึกษาธรรมะแล้ว ก็ยังได้กลับไปช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่าสนับสนุนนะคะ ทุกคนคะก็อาจารย์เบลล่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะเรียนเชิญทุกคนให้มาร่วมสนับสนุนกัน แล้วก็ ทางท่านรินโปเช่ก็มีความภูมิใจที่อาจารย์กาวินได้ raise โครงการนี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นโครงการที่เราได้ทำเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริงนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Anything else to say?
Yeah.
You like to say something to all of us?
I like to say something?
Yeah, before we depart <laughs> for this one.
Yeah. I think this dedication we say really this one wish come to true, this benefit our countries, this world.
ค่ะ
This is we wish, we meeting, and we pray.
ค่ะ
This is my last word.
ค่ะ
Yeah.
ค่ะ ก็อย่างสุดท้ายที่ฝากไว้ก็คืออย่างที่ท่านรินโปเช่ได้คุยมาตลอดว่าโลกนี้มันวุ่นวายอยู่แล้ว มันเต็มไปด้วย chaos, it's full of chaos, it's full of problem, trouble แล้วก็ stress ทุกอย่างมันดูเร่งรีบ มันดูวุ่นวายไปหมดอยู่แล้ว เราจะมาช่วยกันทำให้โลกนี้น่าอยู่โดยการเลือกแผ่นดินตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็นำโมเดลต่างๆ ที่ทุกคนมีในแต่ละประเทศ มาช่วยกันเผยแพร่ทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมจริงๆนะวันนี้นะคะ ก็ยินดีนี่เกิดผลค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณ มากค่ะ
Thank you.
Thank you so much ขอบคุณ ค่ะ Namaste ด้วยค่ะ
Thank you.
ขอบคุณค่ะ